เอาละค่ะก่อนวันเวลาหมดลงเราก็มาทำงานกันสักนิดหนึ่งหยิบสมุดขึ้นมาค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง โอ้โห กลุ่มที่สองเรียบร้อยแล้วกลุ่มที่หนึ่งก็น่ารักมากเลยแล้วนักเรียนปลายทางนะคะมีเสียงหรือเปล่าเขาสั่งให้ทำอะไรเอ่ยไปดูเลยค่ะ เขาบอกว่า เขียนแผนผังความคิดเรื่องคำให้ได้10 คำ จากที่เราเรียนเรื่องสระอะสระอาไม่ขอโทษค่ะสระอะสระอิ สระอึ สระอุแล้วก็คำเมื่อเช้าเรานำมาเขียนให้ได้10 คำ ได้ไหมคะ อ้าวกลางหน้ากระดาษเลยว่านับลงมา10 บรรทัดแผงผังความคิดคำ10นับลงมา10 บรรทัดนะคะ เอาคุณครูผมนึกไม่ออกขอคำแรกหน่อยอ้าวคำแรกอย่างเช่นคำว่าทะเล
ใบโบกใบบัวใบโบกใบบัวโยกตัวไปมาโยกตัวไปมาโยกหัวโยกขาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไปโยกมาโยกไป ใบโบกใบบัวใบโบกใบบัวโยกตัวไปมาโยกตัวไปมาโยกหัวโยกขาโยกหัวโยกขาโยกมาโยกไปโยกมาโยกไป
คุณครูครับ ผมขอคำที่สองหน่อยสิผมยังนึกไม่ออกปิ้ง เช่นคำว่ามะ ระ นึกออกไหมเอ่ย แต่คุณครูมีไม่ครบ10 คำนะคะแต่เด็กๆต้องเขียนให้ได้10 คำ นะคะ คุณครูขอคำที่สามอีกคำไม่ได้หรอครับอ้าวคุณครูใจดีให้คำที่สามอีก เช่นคำว่าอะไรคะดินสอ ให้เด็กๆคิดเองได้เลยคำอะไรก็ได้ค่ะ
ภู ผา
ไม่ต้องตามคุณครูก็ได
ดูแล ใบ้ โบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบ
เวลาของเราเหลืออีก20 นาที นักเรียนปลายทางได้หรือยังเอ่ย
ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบ
น้องแคริสได้ไปแล้ว7 คำ กลุ่มที่หนึ่งเขียนด้วยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้สวยด้วยเขียนคำให้เต็มบรรทัดก่อนแล้วจึงตกแต่งนะคะ การเวลานาทีของคุณครูนั้นเดินรวดเร็วนะคะ จาก 20 นาทีตอนนี้เหลือ 15 นาที
ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัวสายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัวแกว่งหางไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัวสายงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสี่ตัวแกว่งขาไปมา ลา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 
ตกไปที่น้องแพรวาหรือเปล่าลูก
ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่า
เขียนลูกเขียนไม่เป็นไรลูกเขียนไป
ยับเท้าไปมา
คุณครูขอผมอีกตัวได้ไหม ยุงลายเห็นไหมคะ มีตั้งหลายคำให้นักเรียนคิดเองได้เลย แต่ให้ครบ10 คำ
ช้างย่างเหยาะเดิ เลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัวสายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัวแกว่งหางไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัวสายงวงไปมา
ค่ะ
ช้างย่างเหยาะ
ได้ค่ะ
เดินเลาะริมรั้ว
ได้หมดเลยค่ะ
ช้างป่าสี่ตัวแกว่งขาไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว
ใครได้ 10 คำแล้วตกแต่งให้สวยนิดนึงนะคะ
ช้างป่าห้าตัวยับเท้าไปมา ลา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 
10 คำนะคะ
ลา ลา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 
แต่คุณครูให้เด็กๆดูนั้นเป็นตัวอย่าง8คำ
จืด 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 จืด
ครบ10หรือยังลูกแคริส
จืด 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 เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง จื
คุณครูมองเวลาแล้วเหลืออีก2 นาที บางคนบอกว่าเสร็จ10 คำแล้วขอเวลาตกแต่งคุณครูให้เป็นการบ้านตกแต่งด้วยแต่อะไรคะ เพราะว่างานนี้เรียบร้อยทำในชั่วโมงคุณครูมีการบ้านในแบบฝึกหัดนิดนึงให้นักเรียนดูนะคะ ดูให้ดีเลยเนี่ยข้อที่3หน้าที่3ข้อที่3ก่อนนะคะ ดูภาพและเขียนคำใต้ภาพเช่นคำว่าถูถูอะไรคะภาพแรก ถูอะไรเอ่ย ใช่เลยค่ะถูหลังภาพที่2ถูหูภาพที่3ภาพที่4อันนี้เป็นคำแล้วนะคะแล้วก็ให้เปิดไปหน้าที่5ข้อที่6วันนี้ให้2ข้อนะคะ ข้อที่3กับข้อที่6เขียนคำใต้ภาพคำแรกเป็นคำว่าอะไรนะคะ ถูตัวใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะวิ่งแข่งภาพที่3พ่นน้ำ ภาพที่4ภาพที่5อย่าลืมนะคะการบ้าน2ข้อข้อที่3กับข้อที่6นะคะวันนี้ คำก็คือพยัญชนะผสมกับสระคำบางคำมีวรรณยุกต์และตัวสะกด วันเวลานาทีของเราหมดลงแล้วค่ะคุณครูต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณ